สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับบ้านไร่พากิน channel นะคะเพื่อนๆ วันนี้เราไม่ได้กินของคาวนะคะ เรากินของหวานกันจ้า ไอศครีมจ้า อืม วันนี้เรามาทานไอศครีมกัน ถาดใหญ่ๆเลยนะคะเพื่อนๆ นี่กับ เขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ดูก่อน เบเกอร์ชีสเบเกอร์ชีส <laughs> ภาษาอังกฤษเราก็ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่นะคะเพื่อนๆ นี่ไปเลยนะคะเพื่อนๆเราไปทานกันเลยนะคะ นี่ เราก็จะเอาอันนี้ไปจิ้มกับไอ้ไอศครีม ช่วงนี้เกาหลีก็ยังไม่ค่อยอากาศไม่ร้อนนะคะ ยังหนาวเหมือนเดิมค่ะ หิมะยังตก เพราะว่าซากุระยังไม่ออกนะคะ อากาศยังไม่ร้อนจ้ะ อืม อืม บ้านไร่ชอบมาก เวลาซื้อไอศครีมมาต้องซื้อไอ้ตัวนี้มาด้วย มันจะเป็นทานคู่กันจะอร่อย ไหน อืม วันนี้นั่งสูงไปนิดนึงนะคะถึงจะหัวเลย อืม มันต้องระดับนี้พอดี ขย่งนิดนึง นี่ นี่เราก็จะขูดไอศครีมแบบนี้ นี่บ้านไร่ชอบอันนี้ อันนี้เป็นไอศครีม รสวานิลานะคะ อร่อยมาก อืม หน้าหนาวต้องตัดด้วยหนาว เหมือนคล้ายๆเขาว่าหนามยอกต้องเอาหนามบ่ง หนาวแล้วรอบนี้ก็จะเป็นรอบแล้วรอบสุดท้ายแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวซากุระออกก็จะ เข้าสู่ฤดูแบบ หน้าลมแล้ว หน้าลมแล้วก็จะหน้าร้อน อืม อาทิตย์นี้ก็จะปิดท้ายฤดูหนาวแล้ว นี่ กลัวอ้วนจะทานไอศครีม อืม จุกๆไปเลย ตั้งนานจนจะละลายแล้ว อืม อืม นี่เราก็จะขุดกับ ไอศครีมแบบนี้เลยค่ะ ที่จริงทานกับชีสก็อร่อยนะคะ ขนม อืม อืม เย็น อืม อร่อยอะ อืม ไอศครีมวานิลา หอมหอม หอมกลิ่นวานิลามากเลยเพื่อนๆ อืม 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 ไอศครีมวานิลายั่วๆเลย อืม อร่อย เดี๋ยววันไหนว่างๆมาทำขนมมาตานขนมจีนกันอีก อืม ช่วงนี้พักขนมจีนไปก่อน รู้สึกว่าน้ำหนักตัวขึ้น อืม นี่กินจะครึ่งกระปุกแล้วนะคะเพื่อนๆจะลงไปครึ่งกระปุกแล้ว นี่คำสุดท้ายแบบ ยั่วๆไปเลยคำสุดท้ายเพื่อนๆ อืม นี่อ่ะ โอเคค่ะทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ให้บ้านไร่เป็นกำลังใจให้บ้านไร่ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ แล้วมาเจอกันคลิปหน้าจ้า